จะกล่าวแก้วตองโตมาอยู่ป่าเพื่อจากองกาย แต่สิ่งนั้นมันไม่มี เกิดมาจนเรานะบ้านเรานั้นจนนัก ความอัตคัดก็มีนัก นึกแล้วสุดบัดสี ก้าวป่ากองกายแต่สิ่งนั้นมันไม่มี แค้นเต็มที่นั่งปรึกษา ว่าจะทำกันอย่างไร เจียมประจนตุกเรือตนนอปนตำรวจ ว่ะ เรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้อวด โคลนเลย ปนตำรวจบุญน้อยน้อยกัน กลุ่มใจหนัก ไอ้ตองเออ ไรล่ะ กูนี่ล่องรักลูกสาวนายปัน เธอเดินป้านหน้าปอมทุกวัน เก็บไปควันเร็วไหม เดี๋ยวได้มึงต่อตุกเพื่อเรากลอนกูเหยียดแม่วัวเบรงงั้น อ่าโย่ไอ้เปรตนี่เดี๋ยวป้าเปรงมาตำกลอนแล้ว จาดไล่จริง อันวันก่อน กับบทตีน้ำรุง ว่างั้น ตาย กูยบไปเลยว่างั้นกูออกอัก กูกับบท จาดได้ดู มึงกับบทไรก็ อ่ะกูเอากล้องไอ้นู่นไอ้เพลงไอ้กด กล้องวงไอ้ได้ก็ ไอ้วงไอ้เสกักอัน วงไอ้ไรวงเสกักกูมองได้ยิน ไอ้ไรเนี่ย ไอ้ไร วงเบนหรือวงไอ้ไร วงซ่องเบนนั้น วงกลมไม่เปรตแล้วใจวงซ่องเบน เอออะไรวงกลมอันเลยกูพามาลงกูพามา กับบทอยู่ ด้วยใจ แนมกับว่าเบื่อ ขึ้นบงที่ปี จุดจะกว่าป้ามอมวะ จุดจะกว่าป้ามอมปีรับซองน้องมือปีสั้นนะ วะ อยู่อยู่น้ำตาปีนี้ก็ไล่พลัน หัวใจปีมันเริ่มจันปลืดโจ วะ ก้าวโบงกับว่าโจนะ ว่าที่เจ้าเบา ก้องน้องเจ้านูก็ตำแหน่งรอยโต ปล่อยให้ปีร้องไอโอ มันเจ็บจนทนไม่ได้แม่เอ้ย ร้อยนะ นั่งพี่ ก็บอกว่าโจ โบรไต่อง แต่จัดไล่จริงนูก็เปล่งไม่ก็ออกแล้วนูเปล่งควักตรงนู ป้ามากับเรานะ ไว้ป้ามากับ จำเนื้อไม่ได้ที่ ไอ้ได้ก็ไอ้ไอ้ตอนกลางก็ไอ้ที่แน่นเหมือนจัดดูดนั่น มันตกลูกตุดนั่นที่จะตาย เป็นกันที่ใจเออ ตัวตาย อย่าเถอะครับเริ่มไม่เกี่ยวกูเออ เบื่อตาย ไรจริง นี่ตำเพลือนี่นี่พวกเรานี่จนจังแล้วดิ กองในป่าไหนไรก็มาไม่เลยเรานี่จนว่าจนมุงอิดดับอิดมุงเบื้องแล้วนี่ จนเพื่อเราจนดับอิดมุงเบื้องโอ้จนตาบอลสิเพื่อน ร้อยตายเอ่อ พี่ดำจับเอเมเนอร์ทีครับ กูแต่งเพลงไปกันแล้วเพลงจนนี้ จนกองกองหมดไม่จนกูนี่ จนหมดไหนลาจนกูนี่ ไหนรองไอ้ที่ จนจนจนไอ้ความจนมันมีหลายชนิดเฮ้ย จนจนจนไอ้ความจนมันมีหลายชนิดไอ้จนอย่างเรานั้นมุกกระเบื้องก่ออิฐเรื่องรวยหมดสิทธิ์จนชนิดตาบอนชักชวนเพื่อนมาเล่นแชก็หวังจะแก้ความจนไปก่อน ลูกแจกยัดแม่ทำดีเปียแล้วนี้ไอ้หน้าจากจนเท้าแจก็เลยต้องวิ่งเท้าแจก็เลยต้องวิ่งไม่ตกวันยิงตกวันแน่นอนเอ้าจนจนจนไอ้ความจนมันมีหลายชนิดไอ้จนอย่างเรานั้นมุกกระเบื้องก่ออิฐเรื่องรวยบทสิทธิ์จนชนิดตาบอนกายเบอร์หวังได้เปอร์เซ็นต์กายไม่เป็นแล้วจะมาเดือดร้อนกูเขียนเบอร์ลืมลงหัวเป่าโรเรือนเราแล้วก็ถูกเพื่อนตอนแล้วหมดนาแล้วมาหมดไร หมดนาแล้วมาหมดไรถ้าไม่พอใจก็ลาก็ลาก่อน จนจนจนไอ้ความจนมันมีหลายชนิดไอ้จนอย่างเรานั้นมุกกระเบื้องก่ออิฐเรื่องรวยหมดสิทธิ์จนชนิดตาบอนก็เตียวว่ารูบึงตะมวย เตียวว่ารูบึงตะมวยปบรูสวยๆก็เดินส่งลงไป รูบึงกลับขึ้นมาเมียกูบาบามันก็เลยเดียวใส่ รูบึงไม่ ไอ้ตัวบึงนั้นมันมันไม่อยู่มันไอ้ ไอ้บึงนะตุราระนองออกปากแม่งฟองไอ้มาอยู่รูไอ้ จัดช่วยจริงจริงไม่ออกตัวจัดช่วยมันจริงจริงไม่ออกมันใจเมียกูกอกเต่าตัวตาเกยนู้ ไอ้เลยโยนรู้มึงไม่พองเลย จานอุบาท เมียกูกับเรือเหี่ยวเลยอือ เดี๋ยวก็เป็นเรื่องเรื่องไอ้ต้องในเจียงดีศิลปินก็โอ้กูศิลปิน แต่เด็กโอ้ตอนนี้ กูศิลปินกูนักร้องมึงก็ศิลปินกันใจเออกูนายนั่ง นายนั่งกันในรูโอ้นายนั่งในเรา เรารุ่นเดียวก็เรากับกับนั่งดำ นั่งนั่งดำน้อยนั่งดำเจ้าโต กับดีใจเรากู ไม่ชอบใครชิ้นจะรู้เออ นั่งไรก็รู้วันเขียนจากเลยว่าคนอ้วนตั้งกวนเนี่ยเยี่ยมนั่งเกลียวเหลวปนอ่ะ นั่งไปไรนั่งเกลียวเหลวปน นั่งกู กูแกล้งไงนั่งดำตาโตเราแกล้งกันตีคนอู้ แกล้งหน่อย ในป่ายาง แกล้งเพื่อป่ายางก็แกร้อนแกร้อนกูโยแกกันเลย พอเราตัดยางเรากลับ คน ตาต้นกัน กูกูรับถึงบ้านเม็ดแจ้งทุกที rồi ổn ta trốt núp ta trốt nimอ้างกันว่าได้ยินกันนะ รอยตายนี่ กลับเลยที่ กลับเดี๋ยวเพื่อกูลืมไปแล้วบอสได้ เดี๋ยวกูไหนอ่ะเดี๋ยว กลับกลับเลยนะมึงกลับเลยนะเออกลับเลย เอา ว่าตามกูตาเออ แต่แม่รักลูกแม่เออ แต่แม่รักลูกแม่เออ น่าได้เร็วปนจริงจังนี้ แม่ต้องตู้ไกลไหน โอ้แม่ต้องตู้ไกลไหน น่าเร็วปนจริง ให้ไปมั่นกับแซมเว้ย ให้ไปมั่นกับแซมเว้ย ประไปสิประไปเลย <laughs> อย่าแต่หน้าตายกูว่านั่งกับอันนี้ ว่าดูโต๊ะมึงแกล้งเรากับกูมึง ตู้กับลายไม้นั่งมึงนั่งไม้รู้ อยากไอ้เลยกับนั่งอ่ะกู กับวันที่กับได้จัดโซ่ตกยกคอไปยัก ยักมันต้องยกก้าลังเลยนะอยาก อยากปูโซ่ตกยกคอไปยัก มาปลูกปักอยู่ที่ริมต้นไม้ใหญ่ จักเดียวนึงอยากเมียมาได้เลย อยากเมียยกกานาน สักเดียวนึงอยากเมียอ่านใครอ๋อ ลืมกางเกงในไว้บ่คูอ๋อ เบือตั้งใจ ในว่าเงินที่ จะโตต่อยกก็ปยายัก มาปลูกปักอยู่ที่ริมต้นไม้ใหญ่ จักเดียวนึงอยากเมียมาได้เลย บอกอยากใหญ่ว่าอยากกินลูกปลายก ปยาอยากไม่เตะตำปลือดีซ้อนกับนางก็ไม่มีออยยก ซ้อนไปไม่ได้ลูกปลายกออยยกไม่ได้เอาโพงวิด โพงวิดโพงไรไม่ได้ลูกยกออยยกไม่ได้ก็หมดจิต อยากโบโหมวนบิงหน้าป้าไปบ้านกี่การวิด หน้าตายเห็นมันอยากมวนบิงหน้าไป จัดมาดิ เปลือกับกู นั่งโต เกลโตได้ไหมมึงตู้กับดีนู่นนั่งเหลือเชียงไม่ตกเลย ได้เหมือนกันนะกูแต่แม่รักลูกแม่ต้องตู้กันนะไอ้แม่มเย็ดอ่ะ อย่าด่าเลยไหนไหนร้อยด่า แต่แม่รักลูกแม่ต้องตู้กันนะไอ้ เพื่อไปมันกับตามไว้ ปีรองเออปะไปจี้ เลิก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  ร้อยไตอันเด็กเหมือนแกล้งนั่งหน้าเมืองก้นปลือหรือโบนู้นแต่มันอ้วนเกยไตอุ้ง กับบทเปลิดเปลิด บทนั่งไปเลย เหมือนควายแก่ ควันควายเต้า มาปายาอ่อน จากเจ้าเมืองเปลิด ควายไหนกันเมนนะควายแก่ควายเต้า เบลอตั้งใจ ปั้นปลื้อวันที่มันได้วันนั้นกูจอดปิดไปนี่ โอ้มันเชี่ยมาหรอบุกก้อนวัวแก่ตายโอ้กูไปกันเฟียน แต่ว่าเรามองรถพวงมัน บ้าจังไตเนี่ยได้แรงเปือน นี่ตำเปลือนี่จนไอ้ตายเลยดินี่มันก็ขึ้นแล้วนี่ มันขึ้นลิตรหนึ่งสี่สิบกว่าบาทแล้วนะครับเบนซินเก้าว่า เก้าเก้าหนึ่งเก้าว่าขึ้นเร็ว แต่เด็กมันตกนี่ว่างั้นลิตรสิบหกบาท นี่วางนี้เจเจสิบเจสิบเอ็ด วางนี้บางทีบางวันก็เจสิบ จุดเก้ามา นี่ถ้าขึ้นเจสองตัวนี้กูจุดสักที จุดเลยจุดปั๊มเลยกูอ่ะ ปั๊มบางจากกูจุดก่อนเพื่อนคนใส่บุกอ่ะ จุดปั๊มมันได้ติดร่างออกมากูไม่ติดสักวันหนึ่งร่าง ปันเปลือเซนเตอร์บนนี้กับเคยรู้มันนี่กับเคยนี่ อะไรเอ็นมึงไปติดร่างก่อนจุดปั๊มเดี๋ยวแบบระเบิดเล่นปืนทัน ก็บ่มเดียวกูกี้กับใจขึ้นจูอยู่วัน โอ้จริง รอยไต ไม่รู้ตามไม่ไรเดียวก้าวในป่าตึงไม่โนไม่ไว้กอน ไอ้โตเราว่าอย่าแต่โอ้เดี๋ยวจะยัง นี่อยู่เลย ยังเยียดอยู่เลยโน่เยียดอยู่เลย พอรุงจามาตึงเปื่อนปอคูณก้าวแล้ว ไอ้พวกนั้นก็เปรต จำเราจิ้นโน่ไม่วน กูเห็นหนังตีปลาไปใกล้เป็นลำแล้วก็ยัง ไอ้ร้อยโน่ไม้เลย กูไปตึงตั้มนี่ใกล้กันเบ็ด กันเบ็ดนี่เท่าใด มาโดนโดนโน่โน่ไม้ไปตุงปลาไปใกล้ เราต้องตอกเขาแข็ง แต่มันได้ก็ไม่สะดวกสบาย เออว่างนี่งานจริงอ่าอยากในอย่างงานได้จากที่แต่แบกมาบงได้แบบนั้นเนี่ย กูแบกมาบงเพื่อนเอาเปรียบไปใจนี่ทำเลย เอาเปรียบเพื่อเพื่อนก็แบกหน้าซ้ำ หน้าซี่ ไอ้กูแบบปนาน ตัวก็นานกูจอดเลยหน้าน้อยหน้าว่าแบกไม่รอดอ่ะ หรือตั้งใจเลยไอ้กูทิ้งไม่จ้องคนโอบได้ปะนั้นมายังปะละ หรือไม่เบือ กูแบกกันตีตีได้ตีเดียว ตั้งเหมือนลังกระบาลบเรื่อยเลย ใจ แบกกันตัวคนนานกี้ได้กางเกงไอ้กูอ่ะ แบกมากี้แตกเลย รอยใจ นี่แต่ตำมานได้กันไม่ใช่นี่นี่บัวนี่การศึกษาสำคัญ การศึกษาเออการศึกษานี่มึงคิดเลยว่ากูก้าวในลัดประโยชน์ ไปถึงกูไปตามเอ็นจีนั้น เอ่อเขียนไปแบบสมัครคนล้างถ้วยก๋วยเตี๋ยว กูถือว่าไม่ต้องจ่ายวุฒิเลยนี่ ไปถึงที่นี้ไปตามว่ากูกับ ผมมีมาสมัครงาน ถึงที่นี้แกตามมาตำแหน่งนั้นกูว่าล้างถ้วยก๋วยเตี๋ยว จีนตามกูไปถึง ลู่จบฉันน้อยอ่ะ ไอ้ถึงมึงบอกว่าปอซี่ ถึงทีนี้ว่าเอาไม่เอาต้องก็เราต้องจบมหก แต่ร่างถ้วยก๋วยเตี๋ยวนี่มันต่ำไอ้เลยมันใจปาดได้เลย หรือว่ากลัวกูอ่านเดียวแวบไม่ออกก็เพื่อรู้ ยังตั้งปียังตั้งปี จริงไม่ได้เหมือนไอ้ตู้ว่าการไม่มีการไม่มีความรู้มันอู้ไม่ปิดอันเลย ตึงทีนี้เราทำเปลือนี่แก้วนี่ ตรันไม่ได้ดิตรันไม่เลวเออตรันตัดสินแล้วเรา กูแนะนำเลย ทำเปลือ มันกินงานดูนะอ่ะ วันนี้ได้ซบ นี่ว่ากูเมารถตัวนี้ เมารถไปหน่อยไปกระบี่ ไปทำตัวไปกินงานนั่งกลาวเลยกู นั่งกล่าวเจ้าจะกี่วันทีนี่โบนั่งไปกันเดี๋ยวกูไปกันว่า ไปหลักแกงกูว่ะ เบลอเปล่าๆ จริง แล้วโบนั่งกันว่านี่ตายกันมากรู้ใจไหม นี่กูมา กูมาจะรู้ตายกับเพื่อนเขา โยใจเว้นอยู่นี่นะอ่ะ บายใจโต นี่เรามาคืนนี้ มาแต่ ความบายบายใจ กับข้าวกินดีทีนี้กับข้าวเออ ไปอื่นไม่รู้กูเว้น แกงตีนั่น ก็ไอ้ตัวกูพูดโรอยู่นี่อ่ะ เอ็นเอิดเอิงไป เปิดเอ็นได้เปิดนึกว่าโบกูมั้ง เปิดที่บ้านกูกูได้ลักเลยนั่ง นี่วันนี้เพื่อนกูกูตักทุกคนเลยมามาเล่ป้มกัน มาเล่นนั่งกันนั้น อ่ะเดินมาดูเพื่อนกูนะมาไปเล่นไปเลยมาเล่นไหมกับกู หืม ได้ตาย นี่เล่นตรงนี้นี่ โลโก้ต้องทำประกันชีวิตนึง จอย เดี๋ยวเราตุกมาบงกู รอลุดมาเลยมันเป็นเรื่อง วันก่อนนี่ ปลิกจะแบบไม่ตั้งเดินติงแล้ว แต่ไหนดูว่านั่งตรงนู้น กูรับจากเล่นนั่งพอดี ไว้หลักไม่รู้หลักเลยอย่าเป็นปีกไม้ปีน แต่วัดตุกแตงตุกซ้ำไม่เป็นไรพอได้หลัก อันปีก่อนไอ้ปีนั้นรถตุกกาเกวปลิกวัวปัน กูรถพวงนั้นเต็มเลย เต็มเพื่อ คนใส่รถเลย ก้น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 ไม่ตันในก้นกาเกวลงลางตีนายมาถึงเรือนแล้ว หลักข้องก็มา จานเปรตอยู่ปนั้น แต่เรื่องนี้ตำเปลือนี่โบเรานี่ เอ้ นี่โบจูอย่าแต่นุกกันก่อนนี่เด็ดนึกก่อนที่ว่าอาจ ไอ้ไร นี่คนที่ไอ้ได้เป็นเบี้ยเป็นตัง จริงอะไร มาได้ไหมนี่ว่างนี้ ก้องกับแปง ก้องแปงเออ ยังแต่ก้าวเกลียดเกลียดตั้ม โบจูอย่าแต่นี่ดิ เออว่าป่ะนี้ มันเพื่อ เราไปปึงวัดก่อนว่า ไปปึงวัดเออไปปึงวัดจักปักก่อน เพื่อว่าไอ้เรื่องมันอีอีดีดีขึ้น ไปพึ่งวัดเออ ไปอยู่จากวัดสักพักบ่เราลูกเมียมาไม้คอยเลย มันก็ไปกันนั้นเราไปอยู่วัดสักพักเพื่อว่าอาจารย์ก็ยิดวังนี้ ก็ จิงเปรตได้ก็ปนี้ก็ก็หลักปลาปหลักปลาได้ก็ต่อติ้น โอ้ยแกว่าคิดดีนี่เว้ย ฮันว่าอยู่วัดเจอดตีแล้ว เออ ยืนบาดเอ้ยปะนั้นยืนตามหลังปลาเออลงเลยคนกันนั้นไปเราบ่เราไปวัดกัน เมื่อใจกิ่วอิ้วตองตองพึ่งวัด เราเดินตัดป่าไม้ ดังเตไม้ปรารถนา หันมาเรียกแก้วกับโต๊ะตรองโยตา ซอย มึงกับกูโยตา ก้นป้าไปละ โอ้อันมาเรียก แก้วกับโต๊ะตรองเพื่อนยาแล้วบากหน้า โอ้นี่หรือไปหาตาโยคี แล้วบากหน้าเดินลัด ตรงไปวัดตาโยคี กราบนมัสการกับท่านอาจารย์ที่เคารพอืมเจริญพร มาจากไหนกันนะหนู เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ท่านทราบครับเอาหนังก้อนหนังก้อนครับ พอมาถึงวัดตาโยคี ในตอนนี้มากราบไหว้ เมื่อถึงวัดตาโยกีในตอนนี้มากราบไหว้ จำในบอกความตามตวนตี เราไม่นึ่งมาพึ่งวัดตาโยกี เพราะเบียร์แตงเราไม่มี ตอนนี้จึงได้มา ที่แก้วนายกับปากไก่มากรบ ก็ไม่นี่ไม่ปลื้มกับจิตยาแล้ว โอ้นี่ที่แก้วนายมาปากไก่มากรบมานอบนอบ กราบกันตาเรือจี ก้าวป่าเพราะเบียร์มดอดเต็มตีขึ้นหลกเนียงก็ไม่มี ตั้งตั้งแต่ไม่ว่าเรียกว่า โอ้แล้วตู้นายนี่ปากไก่มากราบกลาน ตามตรงการไม่นึ่งอาจารย์เอ๋ย จึงมา มากับใครมากับใครท่านอาจารย์เมื่อมาพบท่านที่วัดว่า โตไว้ตาโยกี คนเตดเออกีติดวอนอ่ะ มาเตตำปือที่มันยืมลงตีอ่ะ